สวัสดีครับคุณผู้ชม อ่ากลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับ Castle Crashers นะครับผม เนี่ยคุณผู้ชมผมเพิ่งรู้นะฮะว่าเนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถใช้ขุดได้เออกับพื้นที่ที่มัน เนี่ยกับพื้นที่ที่มันเป็นอ่าอะไรนะ เป็นตัวกากบาทอย่างเงี้ยฮะแน่ๆมีขุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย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 ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เออ เออ เอ้ยเอ้ยอุ้ย โหมันเป็นพิษอะ นี่ไงจุกจุกคิง นะจุก เออขุดก่อน เฮ้ยเฮ้ยดาบ เย็ดเค เดี๋ยวดูดิ เพิ่มพลังโจมตีหนึ่งบวกเกาะสามเอานี้ดีกว่าพลังโจมตีสี่บวกความไว นี่อะไรอ่ะ อ้าว โอ้โหทีเดียวตาย อย่างกับเปิดโปรอ่ะ อ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ แหม อู้หือยังโดนอยู่เนาะ เฮ้ย แหมไม่ได้แดกหรอกอ๋อได้มันได้สองโอ้ยมันได้สองที นี่สองที ไง เจ็ดเคอะไรอะแมงกุจิเหรอ เฮ้ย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  เดี๋ยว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  ไอ้แมงป่องนี่ยังไงเนี่ย เอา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  เออเอาโอ้โหโอ้โห มันมันอัปเปอร์คัตได้ เอายกธงขาว <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เออ โอ้ย โอ้ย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  อุ้ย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 เดี๋ยวยังไม่ได้ลุกเลยเดี๋ยว อืม เอายกธงขาวเอายกธงขาว แล้วเองจะบินทำเพื่อ ตรงนี้ขุดก่อน เฮ้ยรองเท้า ยังไงอะเอา ยังไงอะใส่รองเท้าแล้วได้อะไรอะ อุ้ยโอ้โหเดี๋ยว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  เออเป็นไงล่ะ <laughs> ไม่ถือซ่อมด้วยนะประเด็น ไม่ได้ครับเราเป็นเป็นประเภทเห็นของแล้ว มันมันไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยแอปเปิล เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 ทำไมหน้าตามัน นั่นแน่แน่ นั่นแน่อุ๊ย โอ้ย เออเออยกธงขาวไปดิมาดิมาดิมาดิครับมาดิครับมาดิครับ เออเออเออเอาดิเอาดิเออมาดิมาดิมาดิ เอาอีกแล้วมันมุดดินอีกแล้วโอ้ย อย่าให้รู้นะ อย่าให้ได้ออกมานะ เดี๋ยวพ่อจะยำให้ อันนี้ เออ แมงกุจี มีดาบกระบองเพชรไหมโอ๊ย ขุดมัน
ขึ้นมา
ขุด
มันขึ้นมา
เอ้ย อันนี้ อันนี้ อันนี้ทำไมยาก เอารองเท้าเหรอ เอามาทำไมอะรองเท้าใช้ทำอะไร
ขุดมันขึ้นมา
เฮ้ย เฮ้ย ยีราฟ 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 เฮ้ย โอ้ย แมงกุจี เดี๋ยวก่อน โอ้ย โอ้ย เตรียมยาไว้ก่อน สำรองยาไว้ จูคิง อ่า สเต็ปจาก Dead by Daylight
โอเค
เออ สเต็ปจาก Dead by Daylight โอ้โห เออ เออ เอาดิ เอาดิ ท่านแน่ เย็ดเค เดี๋ยว อียิปต์ อียิปต์มัน โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยว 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 อุ้ย โอ้ย มีมนุษย์ต่างดาว อ๋อ เออ โอ้ เดี๋ยว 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 เอ็ง โอ้ เดี๋ยว เอ็ง เอ็ง เอ็งเล่น เอ็งเล่นปล่อยมนุษย์ต่างดาวเลยเหรอ เดี๋ยว มัน มันเกี่ยว มันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับอียิปต์ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย อย่างน้อยมีอาหาร อ๋อ เหมือนแหล่งฟาร์มเลือด เออ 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 เอาดิ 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 ฮะ แค่เนี้ย เอานึกว่าบอส โอ้เฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห มีอีกลำ มีอีกลำ อ๋อ บอสเยอะเหรอ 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 นั่นแน่ ไม่ได้แอม ไม่ได้แอม อีกแยะ เดี๋ยวนะ อียิปต์มันเกี่ยวอะไรกับมนุษย์ต่างดาววะ เอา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 ยังไง ยังไง เออ ปล่อยสักทีสิ เออ นี่ ยังไง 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 เย็ดเค เย็ด อะไร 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 เอ็งทำอะไร โอ้ยานแม่เลยเหรอโอ้โห เดี๋ยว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  ยังไง สู้ยังไง ฟันตรงไหนอะเอาไม่มีเลือดด้วย อะไร อะไร ทำอะไร จะดูดขึ้นไปเหรอ จะดูดเราขึ้นไปเหรอเฮ้ย จะดูดขึ้นไปดิ ไม่ได้ ไม่ได้ อะไรละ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 มาดิมาดิดิละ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 เอ้ยเอ้ยไม่ได้ ไม่ได้เอาดิเอาดิยังไง ยังไง
One hour later.
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาเร็วขึ้นด้วยไงเร็วขึ้นด้วย
Two hours later.
เอา เหมือนมันทนไม่ได้อะ อารมณ์ประมาณมึงรีบเข้ามา
Two thousand years later.
ไม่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 กูไม่เข้ากูไม่ยอมโดนกูจะไม่ยอมโดนอ้ายจะไม่ยอมโดนอ้าย <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำลายได้ด้วย เย็ดเค อะไรอะ ฮะ ไหนผู้พัฒนาเกมเหรอหรือยังไง หรือมนุษย์ฮะ ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเนี่ยเฮ้ยเย็ดเค เยโดเยโด โอ้ยอุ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 ้ยโอ้ยน่องไก่ อร่อย อู้ อู้เดี๋ยวเดี๋ยว เยอะจังวะ โอ้ยเดี๋ยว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 เอง โอ้ย เฮ้ยไอตัวเขียวๆที่ก่ออยู่ตรงหน้าจอคอมนั่นมันอะไรอะ เรา โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่มัน นี่มันแหล่งฟาร์มเงินเออ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ยฮะ <laughs> โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเอง <laughs> เองจะมาจนกว่าไม่ยอมตายหรอกจะเอาจนเราตายเหรอ เดี๋ยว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 เองเองจะนานไปละ <laughs> เดี๋ยว โอ้ไม่หมดไม่สิ้นเลยเหรอเนี่ยนี่เองกล่าวตายให้ได้เลยใช่ไหม ไม่ยอมหรอก ไม่ยอมเราจะ
ไม่ยอมตาย
A few moments later.
เหมือนเหมือนจำนวนมันลดลดลงแล้วฮะ มันเริ่มลดลงแล้วฮะโอ้ย หมด อ่ะ เย็ดแค่ เอเลี่ยนพอข้ามอูหกร้อย อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วบอสปะเนี่ย เอา
อ้าว มึงจะไปไหน
เอายังไงเอาเอา เอา เอาแล้วเองก็หนีไปเลยเดี๋ยว โอ้ยจับเวลาตายละตายละจับเวลาด้วยโอ้ย เร็วดิเร็วดิยิงธนูไป มีช่องมีช่อง นี่ในน้องเอเลี่ยนมา ไปไปดิไปดิเร็ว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 โอ้ย โอ้ยเร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอีกสองวิอีกสองวิโอ้ยอีกสองวิ โอ้โหเดี๋ยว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 สามวิสามวิสามวิหนึ่งวิหนึ่งวิหนึ่งวิอ้าทัน ทันปะเนี่ยทันปะเนี่ย ทัน เฮ้ยน้องอูด <laughs> เอ็งตายแน่เฮ้ยน้องอูดพ่นน้ำลายด้วย <laughs> เอ้ยน้ำลาย เฮ้ยเดี๋ยวนะ น้องเอเลี่ยนปล่อยพลังได้เหรอ หรืออย่างไร เมื่อกี้เห็นไหมฮะหรือเหมือนน้องเขาจะปล่อยพลังเนี่ยเย็ดเจ้แต่เหนือสิ่งอื่นใดฮะผมมีอูฐ <laughs> เอ็งไม่รอดแน่แล้วไงพายุทะเลทรายแล้วไงเอ็งรู้จักน้องอูฐน้อยไปเออ อุ้ยเฮ้ยโหแค่วิ่งชนก็ได้อะครับคือ ไม่ต้องพยายามเลยเนี่ย เออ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 เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ <laughs> บอกเลยอ่ะทั้งวันอ่ะทั้งวันอ่ะอย่างเงี้ยทั้งวันเลยอ่ะ เออเอาดี เฮ้ยน้องมาลาย เอาว่าเหมือนขี้เกียจวาดอ่ะ <laughs> ไอ้น้องลูกตาเนี่ยใช่ป่ะต้องจัดซะหน่อยฮะในเมื่อมันมีให้ขุดเออเฮ้ยดาบใหม่ ไส้กรอก <laughs> ดาบไส้กรอกว่ะ อ๋อมีโอกาส critical ด้วยนะไม่เอาดีกว่าผมเอาตัวนี้แหละฮะเราเน้น ตีไวตีแรง เฮ้ยเอามันออก มาดาบใหม่ก็เหรอ ตีแรงสามเกาะสองไม่เอาผมเน้นดาบไวดีกว่าดาบเราไวนะตั้งสี่อันนี้ไปไหนเนี่ยอ้าวไปไม่ได้อ่ะเอออ๋อทางนี้ โอ้ยไอเราก็นึกว่าไปไม่ได้เฮ้ยรอยร้าวเดี๋ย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 วผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างฮะ เชดน้องแมว อุ้ยน้องแมว น่ารัก เดี๋ยวผมอยากได้ไอ้พลังลูกบอลแล้วนึง อุ้ยมันถึกอะไรปานนั้น น้องแมวช่วยอะไรวะเนี่ยข่วนหน้าปะ เอาน้องแมวก่อนเราอย่าเพิ่งตัดสินนะฮะว่าน้องทำอะไรไม่ได้ โอ้ยได้ได้ได้แป๊บนะ นี่ มาดิ เออเออเออเอาดิ เออเอาดิเออตายสมน้ำหน้ามันเออเดี๋ยวเราจัดการไอ้ตัวเล็กก่อน มันเกะกะเออตัวใหญ่ก็นี่นี่ไงโอ้ย โอ้ยเดี๋ยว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 โดนมันเตะวิเบิ้ม ดูก็โอ้ ดูก็รู้เลยอ่ะใกล้ตายเลยอ่ะจัดการตัวเล็กก่อน โอ้โอ้เดี๋ยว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  อืม เก่งไม่กลัวครับกลัวรุมเออตายซะที เรียบร้อยเหลือแต่เองแล้วล่ะพอพลัม พี่เบิ้ม อุ้ยยังโดนอีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวน้องแมว น้องแมวทำอะไรเนี่ย น้อง เออ level up เฮ้ยอะไรอะ A A W W น้องแมวไม่ทำอะไรเลยฮะ combo ใหม่ฮะ A A W W เออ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 ตายยังสวย มาละน้องแมวเราลาก่อนนะฮะ มันอยู่นะฮะ A A W W ไม่ใช่ดิ A A W W A A W W A A โอ้เดี๋ยวนะ ไหนอะ combo ใหม่ W W ยังไงอะมัน combo ใหม่ยังไงวะน่ะ จังหวะนี้ฮะอาหารผมก็เอา อาหารผมก็เอาเฮ้ยดาบ ยึดเคดาบเขียว อืมโจมตีสามป้องลบลบป้องกันไม่เอาดีกว่า โอ้ยใกล้ตายละใกล้ตายละ <laughs> เดี๋ยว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 เออเอาดิเหลือเองคนเดียวละมา หมุนตั้งนาน ไหนครับมาสิครับ โอ้ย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 เองจะเกินไปละจะเกินไปละ จะเกินไปละ เออเออ เองจะเกินไปละ มองไม่เห็นเลยตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยอะไร ฮะ บอลเล่เหรอ เฮ้ยเราได้หนึ่งแต้มอย่างนี้ก็ได้เหรอ เฮ้ยเอาดิ เออเอาดิสองแต้ม สามแต้มยังไง เฮ้ย เฮ้ยเอาดิเอาดิ โอ้ยเอ้า เออเฮ้ยมีบอลเล่เฮ้ยห้าแต้มเฮ้ยยังไง ยังไง โอ้ยหกแต้ม เออยังไง เออยังไง <laughs> เราต้องโกงครับเราต้องโกง เออ เออนี่แปดแต้มละ ยังไง นี่เห็นไหมเก้าแต้ม <laughs> พี่มันเออเออชนะชนะแล้วชนะแล้ว <laughs> ไงโกงวะล่ะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า